แคสผ่านไหม รีเมค TWILIGHT ภาคล่าสุดเป็นพระนางคู่นี้ แคทเธอรีน ฮาร์ดวิเก้ผู้กำกับ TWILIGHT เห็นด้วยถ้าต้องแคสนักแสดงมารับบทเอ็ดเวิร์ดคัลเลนและ เบลล่าสวานในรีเมคใหม่คงเลือกจาคอบเอลอดี้และเจนน่าออทิก้า TWILIGHT ทำให้โรเบิร์ตแพตทินสันและคริสเตน สจวต มีชื่อเสียงเมื่อเปิดตัวครั้งแรกในปี 2008 ส่งผลให้ทั้งสองประสบความสำเร็จในอาชีพการงานบนจอภาพยนตร์ ล่าสุดมีกระแสข่าวว่าหนังรักแวมไพร์ TWILIGHT อาจจะถูกนำมารีเมคอีกครั้ง จากคำกล่าวอ้างของแคทเธอรีน ฮาร์ดวิเก้ผู้กำกับ TWILIGHT ระบุว่าหากรีเมคคงเลือกจาคอบเอลอดี้ และเจนน่าออทิก้าเพราะดูเป็นคู่นักแสดงที่สมบูรณ์แบบที่สุด และนาทีนี้เป็นสองดาราที่ร้อนแรงที่สุดในฮอลลีวูด แคทเธอรีน ฮาร์ดวิเก้ได้พูดถึงเจคอบว่าฉันหมายถึงเขาน่าทึ่งมากเขาควรจะได้เล่นเป็นเอ็ดเวิร์ด เรื่องนี้จะเกิดจริงหรือไม่มารอลุ้นและติดตามไปพร้อมๆกัน